ก็จะมาลงนะครับเป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ผมลงเป็น Windows Pro อยู่นะฮะ ก็ ซี พี ยู เป็น เอ่อ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า นะครับ สองพัน สอง สองพันห้าร้อย ยู นะฮะ ตัวนี้ Radeon นะครับ Vega Mobile สองจุดศูนย์ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะฮะ แรม แปด จิก นะครับ หกสิบสี่ บิตนะตัวนี้ก็ลงได้ใช้งานได้ปกติ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาลองเปลี่ยนนะครับ ลองเปลี่ยน คือถ้าไม่ work ผมก็จะ format เป็น Windows สิบ ใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็เครื่องยี่ห้อ Lenovo นะครับ IdeaPad สามสามศูนย์ นะ เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ restart เครื่องนะ ก็ตอนนี้ก็เวลาเข้าใช่ไหม BIOS นะครับ ก็กด เอฟ สอง หรือ delete นะครับ ตอนนี้เข้า boot BIOS อยู่นะ ก็จะขึ้นมานะครับ ตัวตัวนี้นะ ชื่อรุ่นนะครับ Serial Number แรม แปด จิกนะครับ ก็มาที่ config นะฮะตัวนี้เขาให้เลือกเป็น บูทนะครับ boot support เป็น U U E F I นะฮะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เลือกบูทนะฮะผมเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าบอร์ดตัวเก่า ถ้าเก่ามากมันมันจะเป็น regen นะครับ ไม่ขึ้นนะ อันนี้ก็ขึ้นเป็นเดี๋ยวใหม่ นี้นี่เป็น Windows สิบ นะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อน รู้สึกจะเป็นตัวตัวนี้นะครับ เดี๋ยว restart รอบหนึ่ง คือถ้าไม่ work ผมก็จะ format กลับมานะ ก็ตอนทำก็ดาวน์โหลดนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็ให้ไปศึกษานะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ Windows สิบเอ็ด เนี่ยเขายังไม่ออกเป็นทางการนะครับ เราก็เอามาศึกษาก่อนนะฮะ อันนี้ก็เนี่ยก็จะขึ้นมาเป็น Windows นะ Windows นะครับ แล้วลอง next นะครับ install เหมือนคล้ายๆ Windows สิบ นะ อันนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือทำเป็น เอ่อ .iso นะ แล้วก็ใช้ Rufus ในการทำ ยู เอส บี นะ ตัวนี้ผมไม่มีคีย์นะครับผม กด no have นะครับ done นะ ก็เป็น home n นะ อันนี้ผมจะลองศึกษานะครับผม ก็มีอยู่หลายตัวนะ ผมลองเป็นตัวนี้แล้วกัน สิบเอ็ด Pro นะ ก็เป็นวันที่ห้านะครับ เอ่อ วันที่ สามสิบ เดือนห้านะครับ ตัวนี้ออกใหม่นะครับ หกสิบสี่ บิตทั้งหมดนะฮะ ตัวนี้นะครับกด next นะครับ ก็ผมก็ไม่เอาข้อมูลอะไรไปนะฮะ ก็คือไม่ได้ backup ไม่มีข้อมูลสำคัญนะครับ ก็ format ใหม่หมดนะฮะ เดี๋ยวผม delete ก่อน แล้วก็ delete อีกนะครับ ตัวนี้ก็มีเป็นฮาร์ดดิสก์ลูกเก่านะครับ นี่ผมเป็น เอส เอส ดี นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ จิก ของเก่าเขาก็มีให้อยู่นะ เป็นตัวแผ่นดิสก์นะครับ หนึ่งจิกนะ ผม new ขึ้นมานะครับ นี่สร้างใหม่นะครับ partition ที่หนึ่ง ร้อยนะครับ System แล้วก็เป็น เอส เอ็ม อาร์ สิบหก นะ แล้วก็ partition สาม นะ นี่ผมก็จะลง partition สาม นะครับ กด next ก็ copy นะ อันนี้ เอส เอส ดี เอส เอส ดี ก็น่าจะสักห้านาทีนะครับ น่าจะเรียบร้อย ก็เราก็จะรอจนกว่าจะเสร็จนะฮะ ก็ดูว่าใช้เวลากี่นาที ตอนนี้ สี่ทุ่มสามสิบนาทีนะ วันที่ สิบเจ็ด เดือนหก สองห้าหกสี่ นะฮะ ก็รันเลยนะครับ รันคลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นคลิปเดียวนะครับ ผมก็จะลองลงโปรแกรมที่สำคัญก็จะมี เอ่อ MT4 นะครับ แล้วก็ โอ บี เอส อะไรเงี้ยนะครับ ลองใช้งานดู แล้วก็เป็นพวก เอ่อ WinR นะครับ ลองดูว่าจะใช้ได้ไหมนะฮะตัวนี้ แล้วก็เป็น พี ดี เอฟ นะฮะ แล้วก็เข้าเว็บ YouTube อะไรเงี้ย เสียง ไดรเวอร์การ์ดจอออกไหมนะฮะ ก็จะลองดูนะฮะ ก็ช่วงนี้ ผู้ชมก็ข้ามไปก่อนนะครับผม คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดนะ เพราะว่า จะลงเลยนะฮะ เพราะว่า ถ้าตัดน่าจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ก็เลยว่าจะเป็นแบบคลิปเดียวจบนะ ก็คือตั้งแต่ บูตเปิดเครื่องยันใช้งานนะครับ ยู เอส บี ตัวนี้ผมใช้เป็น สิบหก จิกนะฮะ เอ่อ I I S O นะครับ เป็นไฟล์อยู่ประมาณ สี่จุดห้า จิกนะ ก็ดาวน์โหลดยากนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้เขาคงจะปล่อย demo มาให้ใช้นะครับ ตัวนี้เป็น เอ่อ เป็น beta นะ ยังไม่ได้มีการ ขายนะ แต่คงจะออกมาให้ทดลองใช้งานดูก่อน ว่าโปรแกรมต่างๆนี่ใช้งานได้ไหมนะครับ ก็โปรแกรม หลักๆนะ ก็ดูหนังฟังเพลง เล่นอินเทอร์เน็ต นะ แล้วก็โปรแกรม เอ่อ โปรแกรมรีโมท อย่าง TeamViewer อย่างนี้นะฮะ แล้วก็การเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยนะฮะ ลองดูว่าใช้ได้ไหมนะครับ แล้วก็ดูความร้อนขึ้นไหมนะ คือสำคัญก็คือ ไดเวอร์ นะครับ เสียงการ์ดจอ นะ ว่ามันทำงานได้เหมือน Windows สิบ ไหมนะฮะ เพราะตัวเครื่องนี้ เออมันรองรับ Windows สิบ หกสิบสี่ บิตอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่า Windows สิบเอ็ด ก็น่าจะพัฒนาเพิ่มขึ้นไป อันนี้ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ สาม นาที สี่ นาทีก็ลงเสร็จแล้ว เอส เอส ดี นะฮะ ก็ อันนี้ install update ก็ restart นะ ตัวที่ ไปตั้งก็ต้องไปตั้งใน BIOS ก่อนนะฮะ เพราะว่า เขากำหนดมานะครับว่าให้ เป็น ยู เอฟ เท่านั้นนะ ตัวอื่นผมน่าจะไม่ไม่ได้ นะถ้าเป็นบอร์ดเป็นบอร์ดรุ่นเก่าอะไรเงี้ยมันไม่มีตัว ยู เอฟ นะก็จะลงไม่ได้นะเพราะผมใช้บอร์ด เมื่อ รุ่นเก่านะ เอ เอ็ม ดี เอ เอ็ม ดี สาม นะตัว ดี ดี อาร์ สอง แรม สอง จิกลงไม่ผ่าน มันไปติดที่เมนบอร์ด นะ ก็เลยจะต้อง มาลองเครื่องใหม่ดูนะ นะครับ ก็ทำตาม ทำตาม BIOS ที่ผมตั้งไว้นะ บางเครื่องนี่ก็จะคล้ายๆกัน เวลาเข้า BIOS ก็กด อี เอส ซี เอฟ สอง ไม่ก็ delete นะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว demo มา ก็คืออาจจะใช้ได้งานได้ประมาณ สามสิบ วันหรือ หกสิบ วันอะไรเงี้ยนะ น่าจะต้อง activate อะไรเงี้ยนะฮะ หรือถ้ามีใครมี Windows สิบ ก็อาจจะเอาคีย์มาใส่ ก็อาจจะใช้งานต่อได้เลย เพราะว่าได้ข่าวมาว่ามันเป็นตัวหลุดนะ ตัวหลุดของ Windows สิบ เอ่อ Windows สิบเอ็ด นะ ในเว็บโดยตรงนี่ยังไม่มีนะฮะ แต่ว่าจริงหรือเปล่านี่ผมยังไม่แน่ใจ ต้องลองใช้งานดูก่อน ตรงนี้ก็จะบูต อันนี้ก็จะอัปเดต อัปเดต driver อยู่นะ just a moment ก็คือรอสักพักนะครับ รอสักพัก ตัวนี้ผมต่อเมาส์คีย์บอร์ดแยกออกมานะ ไม่ได้พิมพ์ข้างหน้า อ่า ขึ้นมาแล้ว ก็เป็นโลโก้ตัวใหม่นะครับ ผมเลือกเป็นประเทศไทยแล้วกัน ประเทศไทย ไทยแลนด์นะ กด yes คีย์บอร์ดเป็นภาษาอังกฤษไปก่อน แล้วก็ skip อันนี้ก็เป็น ผมไม่ต่อแล้วกัน ไม่ต่อเน็ตนะ ข้ามไป อันนี้ก็กดข้ามไปเหมือนกัน ชื่อเครื่องนะครับ เราจะตั้งชื่อเครื่อง ตั้งชื่อว่าเป็น Windows สิบเอ็ด แล้วกัน Windows สิบเอ็ด password ยังไม่เอานะ กด next ไปก่อน ตัว privacy นะ ก็คือข้อตกลงเขา ก็ขึ้น high ก็ getting getting อ่ะรอแป๊บหนึ่ง ก็เวลาก็ผ่านมาประมาณ เจ็ดแปด นาทีแล้วนะ ก็เขาก็บอกให้รอก่อนนะ อย่าเพิ่งปิดเครื่องนะ เราก็จะ test ดูว่ามันกี่นาทีนะ ถึงว่าจะเสร็จ ก็ run โปรแกรมดู อันนี้ก็หลักการเดียวกันกับ การลง Windows สิบ นะ Windows สิบเอ็ด นี้คล้ายๆกัน เอ่อ Windows สิบ Windows สิบ กับ Windows สิบเอ็ด น่าจะลงพอๆกันนะ นะครับ ส่วนขั้นตอนของการ การทำ usb boot นะก็ต้อง format usb ก่อน นะครับแล้วก็ เอาโปรแกรมมาใส่นะครับ ให้มัน usb มันรันได้นะ เพราะตัวนี้มันจะ boot usb อ่ะขึ้นมาแล้ว almost that อ่ะขึ้นแล้วนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อย เมนูอยู่ตรงกลางนะ ก็ขึ้นเป็นวันเดือนนะฮะ ขึ้น wireless นะครับ My Computer ขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวผมคลิก My Com ก่อน ก็ถือว่าไวนะ ถือว่าไว ก็เป็น Windows สิบเอ็ด Pro นะ เป็นวันนี้นะครับ เวอร์ชันเป็น สองหนึ่งเก้าเก้าหกจุดหนึ่ง เอ่อตอนนี้เราก็จะมาเช็ค driver นะ ว่ามันขึ้นไหม ก็ ตัวนี้การ์ดจอยังไม่ขึ้นนะครับ อาจจะต้อง ดาวน์โหลดการ์ดจอ ตัวนี้ผมเป็น เดี๋ยวผมต่อสายสายแลนละกันจะได้ ลองดูว่ามันสามารถอัปเดตได้ไหม อันนี้ผมถอด ยู เอส บี ออกก่อน นี่นะ ต่อ ยู เอส บี เสียบสายแลน อ่าขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้ผมจะลอง test เสียงก่อน ก็ มาแล้ว Complete Setup ก็ ขึ้นมานะครับ ผมจะเข้า Google อันนี้ก็ตกลง test เสียง ดาวน์โหลด พี ดี เอฟ ก่อน พี ดี เอฟ ตัว ตัวนี้ พี ดี เอฟ นะ มีดาวน์โหลดโคม ขึ้นไหมนะกดดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งแล้วกันแมนนวล เดี๋ยวผม test เว็บเว็บแคมนะเว็บแคม เว็บแคม อ่า camera นะขึ้นมาไหม ขึ้นนะครับ นี่ โอเค ได้ นี่ใช้มือถืออัดนะ แล้วก็มา test ดาวน์โหลดแล้ว หรือเปล่า install นะ install อ๋อมันขึ้นมันถาม เราก็ ก็เป็น Windows สิบเอ็ด นะ โอเค อันนี้เราก็จะเข้า YouTube ดูนะว่ามันขึ้นไหม เสียงออก เป็นเพลงไหมนะฮะ เอาเพลงฝรั่งแล้วกัน ก็สักสามวิ นี่ดูดูภาพนะ ดูภาพ ชัดไหมนะ โอเคใช้ได้ ต่อมาก็ดาวน์โหลดโปรแกรม ตัว แอนตี้ไวรัสขึ้นมาไหมนะครับ ตัวนี้ ก็ขึ้นนะ ตัวนี้ก็ protection หมด protect นะ real time หมด อันนี้จะจะลอง เข้าดาวน์โหลด .com ดูนะว่าโปรแกรม อันนี้เขาก็เริ่มอัปเดตโปรแกรมแล้ว เมื่อกี้นี้มีตัว พี ดี เอฟ ที่ผมยังไม่ได้ดาวน์โหลด WinRAR แล้วกันดาวน์โหลด หกสิบสี่บิต ก็เขาบล็อกเขาบล็อกนะ บล็อก WinRAR ไม่ให้ดาวน์โหลด งั้นก็ลองเป็น พี ดี เอฟ พี ดี เอฟ พี ดี เอฟ Adobe ตัวแรกเลยนะ เมื่อกี้นี้ น่าจะมาแล้ว โอเค ผมดาวน์โหลดตัวนี้เลย จะมีตัวธรรมดานะ ตัวนี้ตัวฟรี Display นี่เขาดาวน์โหลดให้เองนะ ขึ้นแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำอะไร เมื่อกี้ก็ยัง ขึ้นถาม driver อยู่นะ ตอนนี้ก็ครบหมดแล้วนะ ดาวน์โหลด เสียบสายแลนก็หาเองนะ ตัวนี้ ก็ ถือว่าว่องไวนะ ขึ้น ซี พี ยู ทั้งหมด แปด ตัวนะ ก็ใช้งานได้เหมือนกับ Windows สิบ นะ แต่ว่าบางตัวเนี่ยจะถ้าจะไม่ขึ้น อาจจะต้องไปปิดนะไปไปปิด เดี๋ยวผมลองดาวน์โหลดโปรแกรมอื่นบ้างนะเอาเป็น สามสิบสอง แล้วกัน เราก็ไม่ให้เหมือนกันนะวินาเขาไม่ให้ตัวต่อไปก็จะดาวน์โหลด โอ บี เอส แล้วกัน โอ บี เอส ได้ไหมนะ นี่ก็เสร็จแล้วนะ โอ บี เอส ก็ install นะครับ กด next อย่างเดียว นี่โปรแกรมที่ผมใช้งานอยู่ ก็จะมีหลายตัวอยู่ แต่ก็น่าจะได้หมด ลองโปรแกรมตัวหลักๆอันนี้ finish นะ ก็น่าจะได้อันนี้เขาถาม ก็เดี๋ยวลองดูว่ามันติด error ไหม โอเค ใช้ได้ ก็ถือว่าไวนะฮะ ถือว่าไว ลอง add add วิดีโอ นี่ขึ้นนะ โอเค ใช้ได้ ผ่านนะ ก็มา test ตอนนี้ก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีนะ ที่ผมลอง test ดู สามสี่ ตัวผ่านหมดนะครับโปรแกรมบางตัวเนี่ยจะต้องเลือกเอานะครับ เพราะถ้ามันไม่ได้ เดี๋ยวผมดูตัว Adobe อีกตัวหนึ่งคือมันใหม่มากก็เว็บเขาอาจจะยังไม่รู้ว่า สิบเอ็ด คืออะไรนะบางที ก็จะต้องไฟล์เก่ามาลงอะไรเงี้ยนะฮะ ตัวนี้เขาให้เป็น ดี ซี Pro เลยนะ แต่ว่า ถ้า Pro มันเสียตังค์ โอเคนะครับ ก็คลิป ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะจะสรุปนะครับว่า Windows 11 นะครับ ดีไหมนะ ผมลงไลน์อีกตัวหนึ่งแล้วกัน ได้ไหมนะครับ ก็ตรงนี้ก็ก็มีให้มีให้ get เลยนะครับ มีให้ get ก็เลยก็ลงได้เหมือนกันนะ ผมลองลงใน ตัว Microsoft Store ดูนะว่าได้ไหม แต่เขาต้อง sign in นะนั่นก็ไม่เป็นไร ผมก็เอาเป็น ผมดึงมาแปะก่อน ดึงมาแปะ ดึงมาแปะเขาไม่ได้นะ พิมพ์ว่า Line นะ Line พี ซี นะ Line พี ซี โอเค ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดนะ ขึ้นไหม Line พี ซี ไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ ready นะผมคลิกตัวนี้อีกทีหนึ่ง คือคือถ้าใหม่มากเนี่ยปัญหาคือ มันไม่รู้จักนะโปรแกรมมันไม่รู้จัก นะ ว่า โอ เอส ตัวนี้มันคืออะไรเพราะว่า คนพัฒนาเขายัง เขายังไม่ยังไม่แจ้งนะฮะ Microsoft ยังไม่แจ้งก็คือ พูดได้ง่ายคือเป็น demo นะ คือถ้าเอามาใช้งานจริงเนี่ยจะติดโปรแกรมบางตัวนี่ใช้งานไม่ได้ นะครับ ตัวนี้ถ้าไม่ activate เนี่ยก็คือ show is ตัวนี้ก็คือยังไม่ได้นะเพราะว่า เราต้อง sign ตัว key ก่อนอ่ะตัวนี้มาแล้ว นะครับ ก็ลองลงดูถ้าถ้ามันขึ้นก็คือผ่านเพราะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ ใช้ Line กัน Line พี ซี กันเยอะนะครับ ก็ ผมนึกก่อนว่าจะใช้โปรแกรมอะไรบ้าง YouTube ก็ได้แล้วนะ ความเอา สี่ เค แล้วกัน สี่ เค ว่ามันชัดไหมนะ สี่ เค สี่ เค นี่แล้วกัน ตรงนี้เป็น สี่ เค ก็วิ่ง สี่ เค นะ สูงสุด ก็ถ้าดูจาก ดูจาก ดูจาก ภาพไม่ผ่านมือถือนะ ก็ถือว่าชัดนะครับ ก็ใช้งานได้ นะ ตัวต่อมาก็เสร็จติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะ ไลน์ พี ซี ลงได้ ก็น่าจะลงโปรแกรมได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ แนะนำว่า ถ้าลูกค้านะ ใช้งาน Windows สิบ ไปก่อนนะครับ สิบเอ็ด ก็ยังใหม่อยู่นะฮะ ยังใหม่อยู่ ก็อาจจะต้อง เพราะว่า ถ้าเอามาในบางบางฟังก์ชันเนี่ยอาจจะทำไม่ได้ อย่างเช่นเปลี่ยน เปลี่ยนรูปก็ยังไม่ได้ เพราะว่าเราต้องใส่คีย์ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใช้ฟรีนะฮะ โอเคครับ ก็ หลังก็กระบวนการนะครับ ตั้งแต่ เริ่มต้นนะ ตั้ง BIOS แล้วก็มาลงโปรแกรม ก็ผ่านมา สามสิบ นาทีแล้ว นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูว่า Windows สิบเอ็ด เนี่ยมันใช้งานได้ไหมนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ไดร์เวอร์ลงครบ นะ โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปเท่านี้ครับ